สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 566 ถ้าลาออกจากประกันสังคมแล้วจะยังได้รับสิทธิ์ต่ออีกกี่เดือนครับ เพื่อความชัดเจนและไม่ทำให้เกิดความเข้าใจผิด เพราะถ้าผมตอบแบบมักง่ายครับ คือบอกว่าจะมีความคุ้มครองต่อไปอีก 6 เดือน เดี๋ยวบางคนก็จะเอาไปใช้กับทุกกรณี ดังนั้นครับผมให้ดูสไลด์นี้ก่อนครับ ประกันสังคมมีทั้งหมด 7 กรณีครับ จะมีอยู่ 4 กรณีครับ ที่จะมีความคุ้มครองต่อไปอีก 6 เดือน หลังจากความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง นั่นหมายความว่าถ้าเราเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เราออกจากงานก็นับต่อไปอีก 6 เดือน ถ้าเป็นมาตรา 39 พอเราลาออกจากมาตรา 39 ก็จะคุ้มครองต่อไปอีก 6 เดือน นั่นคือ 4 กรณีแรกนี้ครับ เจ็บป่วยและประสบอันตรายครับ กรณีตาย กรณีทุพพลภาพ และกรณีคลอดบุตรครับ ส่วนอีก 3 กรณีเนี่ย ไม่ได้คุ้มครองต่อไปอีก 6 เดือน แต่ที่บอกว่าไม่ได้คุ้มครองต่อไปอีก 6 เดือนเนี่ย ผมก็ต้องอธิบายเพิ่มเติม เดี๋ยวบางคนจะไปเข้าใจผิดว่า ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าถูกตัดสิทธิ์ไปเลยใช่ไหม ที่ส่งมาทั้งหมดเป็นโมฆะใช่ไหม ไม่ใช่ครับมาดูทีละกรณีก่อน บางกรณีก็อาจจะไม่ได้คุ้มครองทันทีก็มีนะครับ สงเคราะห์บุตรครับเป็นกรณีที่จะหยุดครับ จะหยุดคุ้มครองเมื่อเราออกจากการเป็นผู้ประกันตน เมื่อเราออกจากการเป็นผู้ประกันตนเราไม่มีการนำส่งเงินสมทบ ถ้าเรายังใช้สิทธิ์สงเคราะห์บุตรอยู่ในช่วงนั้น สงเคราะห์บุตรจะหยุดจ่ายครับ ถ้าเราอยากใช้สงเคราะห์บุตรต่อ เราต้องกลับไปเป็นผู้ประกันตน จะกลับไปมาตรา 33 หรือมาตรา 39 ก็แล้วแต่ครับ แต่จะต้องกลับไป ถ้าไม่กลับไป สงเคราะห์บุตรก็จะไม่จ่าย แม้ว่าเราจะยังใช้สิทธิ์ไม่ครบลูกอายุยังไม่ครบ 6 ปีก็ตามนะครับ นี่คือกรณีที่จะไม่จ่ายให้กับเรา ถ้าเรายังใช้สิทธิ์อยู่แล้วเราออกจากการเป็นผู้ประกันตนครับ ส่วนกรณีชราภาพเนี่ยเป็นกรณีที่เราไม่ได้ใช้เป็นลักษณะความคุ้มครองในขณะที่เป็นผู้ประกันตนครับ คือมันจะเกิดสิทธิ์หลังจากความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง แต่ต้องมีอีกหนึ่งเงื่อนไขครับ คือต้องมีอายุ 55 ปีบริบูรณ์นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่เกี่ยวกับความคุ้มครองต่อไปอีก 6 เดือนนะครับ ดังนั้นหลายๆคนเนี่ยเอาไปสับสนกันนะครับ คิดว่าถ้าออกจากการเป็นผู้ประกันตนต้องรีบไปขอเงินชราภาพภายใน 6 เดือน ซึ่งไม่ใช่ครับ การที่จะขอเงินชราภาพได้คุณออกจากการเป็นผู้ประกันตนถูกต้องแล้วครับ แต่คุณต้องมีอายุไม่น้อยกว่า 55 ปีบริบูรณ์นะครับ และกรณีว่างงานครับ เป็นกรณีที่จะเกิดสิทธิ์เนื่องจากเราออกจากงาน ซึ่งสามารถไปใช้สิทธิ์ได้ภายในเวลาไม่เกิน 2 ปี หลังจากที่เราออกจากงานนะครับ เว้นแต่ว่าเราออกไปแล้วเราได้งานเสียก่อน ก็ถือว่า การว่างงานในครั้งนั้นของเราเราก็ไม่มีสิทธิ์ ได้รับเงินกรณีว่างงานเพราะเราไม่ได้ไปใช้สิทธิ์นะครับแต่ถ้าหากว่าเราออกไปแล้วเรายังไม่ได้งานแต่เราคิดที่จะหางานภายในเวลาไม่เกิน2ปีเนี่ย เราก็ยังไปขอใช้สิทธิ์ รับเงินกรณีว่างงานได้โดยไม่มีปัญหานะครับ โดยสรุปนะครับ ความคุ้มครองบางกรณีก็จะมีต่อไปอีก6เดือนนะครับก็คือกรณีเจ็บป่วยและประสบอันตรายกรณีตายกรณีทุพพลภาพกรณีคลอดบุตรนะครับส่วนอีก3กรณีเนี่ยก็จะมี เงื่อนไข ที่แตกต่างกันจะไม่ได้ เป็นความคุ้มครองที่จะมีต่อไปอีก6เดือนเหมือนกับ4กรณีแรกครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ